เชียงใหม่ไนท์ซาฟารี พาชมความน่ารักลูกสิงโตคู่บัดดี้ต่างวัย คุณนายลี่และคุณหนูล่อน The Only and Melon เมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานพัฒนาพิงคนคร องค์การมหาชน โดยสำนักงานเชียงใหม่ไนท์ซาฟารี จัดกิจกรรมเปิดตัวสมาชิกใหม่ลูกสิงโต คู่บัดดี้ต่างวัย พร้อมพาชมความน่ารักแสนสนของเจ้าสิงโตน้อย คุณนายลี่และคุณหนูล่อน The Only and Melon โดยมีนายกฤษดา ลาพิมล รองผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาพิงคนคร ปฏิบัติหน้าที่แทนผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาพิงคนคร นางสาวฐิติรัตน์ ตะวันวงศ์ รองผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาพิงคนคร และผู้อำนวยการสำนักงานเชียงใหม่ไนท์ซาฟารี พร้อมด้วยคณะผู้บริหารเข้าร่วมด้วยณเชียงใหม่ไนท์ซาฟารี นายกฤษดา ลาพิมล เปิดเผยว่าในห้วงสามเดือนที่ผ่านมา เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีได้สมาชิกสัตว์เกิดใหม่จำนวนมากและหนึ่งในนั้นเป็นลูกสิงโตจำนวนสองตัว โดยตัวแรกเป็นลูกสิงโตขาวชื่อ The Only อายุสามเดือน เกิดเมื่อวันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เกิดที่อาคารไทเกอร์เวิลด์ พ่อชื่อสตาร์ แม่ชื่อยูกิ และลูกสิงโตชื่อเมลอน เกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อายุสองเดือน เกิดที่โซนซาวันนาซาฟารี พ่อชื่อซูโม่ แม่ชื่อแอม ลูกสิงโตทั้งสองตัวเป็นเพศเมีย ขณะนี้อยู่ในช่วงวัยกำลังซนและเป็นคู่บัดดี้ต่างวัยที่น่ารักมาก สิงโตขาวมีลักษณะเหมือนกับสิงโตสายพันธุ์อื่นๆ แต่มีขนสีขาวและไม่ได้เป็นสัตว์ที่มีภาวะผิวเผือก เพราะมีเม็ดสีที่ตา อุ้งเท้าและริมฝีปาก ลูกสิงโตทั่วไปจะมีจุดลายรูปดอกกุหลาบสีน้ำตาลบนลำตัวตั้งแต่เกิด แต่ขนของลูกสิงโตขาวจะมีสีขาวสะอาด เมื่อผ่านไปหลายเดือนสีขนจะค่อยๆเข้มขึ้น และกลายเป็นสีครีม หรือสีงาช้าง และสิงโตเพศเมียเป็นนักล่าจะไม่มีแผงคอหนาเป็นภาระเหมือนเพศผู้ ในส่วนของสิงโตและสิงโตขาวนั้นเป็นหนึ่งในบรรดาสัตว์ป่าควบคุม หกสิบเจ็ด ชนิดที่ต้องแจ้งการครอบครองชนิดกหรือชนิดดุร้าย เพราะต้องดูแลรักษาในสถานที่ครอบครองที่แข็งแรงปลอดภัย ห้ามเคลื่อนย้ายก่อนได้รับอนุญาต ซึ่งปัจจุบันเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีมีทั้งสิงโตและสิงโตขาวรวมทั้งหมดจำนวน ยี่สิบสาม ตัว และนักท่องเที่ยวสามารถชมความน่ารักของลูกสิงโตได้ทุกวันในส่วนจัดแสดงอาคารไทเกอร์เวิลด์
เได้มีโอกาสมาเยี่ยมสำนักงานเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีสำหรับเราในวันนี้นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ย พวกผมและผู้บริหารมีความยินดีที่จะ ได้ให้ข้อมูลในการให้ข่าวว่าเรามีการเปิดตัวลูกสิงโตขาว หนึ่งตัวแล้วก็สิงโตธรรมดาอีกตัวหนึ่งทั้งสองตัวเนี่ยเป็นส่วนสัตว์ที่อยู่ใน เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีแล้วก็เป็นสัตว์ที่เกิดอยู่ที่เราทั้งสองตัวนะฮะแล้วก็ตัวหนึ่งก็จะมีอายุ สำหรับสิงโตขาวเนี่ยอายุสามเดือนสำหรับสิงโตธรรมดาเนี่ยเขาจะอายุสองเดือนเป็นคู่บัดดี้ฮะคู่สีน่ารักอาจจะต่างวัยกันนิดนึงแต่ว่าด้วยความที่ว่าเป็นสัตว์ประเภทที่ต้องคุ้มครองซึ่งประเภทกอก็คือจะเป็นชนิดดุร้ายเพราะนั้นเนี่ยแม้จะอายุเพียง สามสี่ เดือนแต่ก็ความแข็งแรงก็จะต่างกันเหตุที่เรียกว่าคู่ซีบัดดี้ต่างวัยนะฮะแล้วก็คราวนี้เนี่ยทั้งสองตัวนี่ก็เป็นหนึ่งในจำนวนสิงโตที่เรามีอยู่ยี่สิบสามตัวนะจำนวนยี่สิบสามตัวนี้เราก็มีการดูแลเขาอย่างดีแล้วก็ให้การดูแลบำรุงรักษาแล้วก็นำมา จัดแสดงให้เขาได้ มีการถ่ายทอดลักษณะ พฤติกรรมของสัตว์นอกถิ่นอาศัยซึ่งมาอยู่กับเราในเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีซึ่งตรงนี้ผมเน้นย้ำตลอดนะฮะแล้วก็ของเราก็จะมี สัตว์อยู่ สัตว์แสดงในส่วนของสิงโตเนี่ยมีอยู่ทั้งโซนซาวาน่าแล้วก็โซนไทเกอร์เวิลด์ตรงนี้นะฮะครับท่านครับสำหรับวันนี้ก็มีความยินดีที่จะแนะนำว่าเรามีสิงโตเกิดใหม่สองตัวในช่วงเวลา สองสาม เดือนที่ผ่านมาแล้วก็อยู่ในระหว่างการทำโปรแกรมเพื่อที่จะได้กระจายข่าวให้กับนักท่องเที่ยวได้ทราบแล้วก็ คิด อัตราค่าบริการที่เหมาะสมให้นักท่องเที่ยวทั้งต่างประเทศแล้วก็นักท่องเที่ยวชาวไทยโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจีนท่านจะชอบมากเข้ามาเที่ยวชมแล้วก็จะเป็นการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์จังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวของประเทศไทยไปในตัวครับ
ซึ่งทั้งคู่และสมาชิกใหม่ทั้งหมดของไนท์ซาฟารีสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้มาก
เอ่อฮะตรงนี้ต้องขอบคุณมากนะเป็นข้อมูลคำถามที่ดีมากเลยนักท่องเที่ยวปัจจุบันนี้โดยเฉพาะเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเดือนพฤษภาเนี่ยพฤษภาคมสองพันห้าร้อยเจ็ดเรามีจำนวนนักท่องเที่ยวอยู่ปรับ หนึ่งหมื่นแปดพัน คนตัวเลข หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กว่าก็ตัวเลขกลมๆก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน เป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติไปประมาณสักเกือบ สองหมื่น นะฮะนอกนั้นก็จะเป็นคนไทยคราวนี้นักท่องเที่ยวส่วนมากที่มานี่ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวคนจีนซึ่ง มีความนิยมชมชอบในการมาเที่ยวเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีโดยเฉพาะ ในกรุ๊ปทัวร์นะฮะซึ่งจะมีการลงโปรแกรมว่าเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีนี่เป็นหนึ่งในโปรแกรมในการท่องเที่ยวซึ่งจะต้องมาด้วยเหตุที่ว่าหากจะมาเที่ยวเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีเนี่ยจะต้องนอนหนึ่งคืน มูลค่าของการท่องเที่ยวไม่ได้อยู่ที่เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีเท่านั้นยังอยู่ที่ พันธมิตรชุมชนสังคมรอบข้างของเราตรงนี้ครับท่านครับ
อ่าที่ผ่านมาท่านเน้นอะไรเป็นพิเศษครับ
เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีก็ขออนุญาตเรียนอย่างนี้ว่าเรามี ความเป็นอัตลักษณ์ของเราก็เป็นเรื่องของ National Theme Park เราเป็นสวนสัตว์กลางคืน เพราะนั้น การจัดแสดงของเราส่วนมากเราจะเน้นในเรื่องของสัตว์ ให้นักท่องเที่ยวประชาชนได้มาเรียนรู้ได้มาพบสัตว์ได้เห็นสัตว์ได้เห็นพฤติกรรมแล้วก็การเรียนรู้ต่างๆ นอกจากนั้นเนี่ยเรายังเน้นไปในเรื่องของการอนุรักษ์วิจัยการเผยแพร่ความรู้ให้กับ นักศึกษานักเรียนรวมทั้งอื่นๆณปัจจุบันก็นอกจากจะเป็นเรื่องการแสดงสัตว์แล้วเราเรายังมีเรื่องของการนั่งรถชม แล้วก็มีเรื่องของน้ำพุดนตรีมาใหม่ล่าสุดนะฮะแล้วก็มีเรื่องของการเรียนรู้เรื่อง Jurassic Park ฮะโลกของ สัตว์ใน ดึกดำบรรพ์เป็นลักษณะของรถ วี อาร์ อย่างนี้ฮะแล้วจากนั้นก็เป็นเรื่องของการส่งเสริมความเข้มแข็งของชุมชน เรามีการเปิดโอกาสให้พันธมิตรรอบๆชุมชนที่ก่อตั้งเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีเข้ามาร่วมในการจำหน่าย ผลิตภัณฑ์ที่เป็นโอท็อปหรืออะไรเป็นการเสริมสร้างรายได้อีกอย่างหนึ่งช่วยกับ ชุมชนและสังคมครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมาก
และก็นักท่องเที่ยวทางด้านรายได้ทางสังคม อันนี้ก็จะมีที่เราให้กับสังคมก็คือให้ความอนุเคราะห์กับการศึกษาต่างๆ ที่เข้ามาเยี่ยมชม โรงเรียนที่ด้อยการศึกษาหรืออะไรยังไงเราก็ไม่ได้คิดค่าธรรมเนียมส่วนโรงเรียนภาครัฐเนี่ยเรามีส่วนลดอยู่แล้วนะคะมี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ใช่
ภาครัฐภาคเอกชนที่ต้องขอความอนุเคราะห์ก็จะลดได้ตามหนังสือที่หน่วยงานนั้นๆได้ได้ส่งมาให้
เออเมื่อกี้ผมได้ยินท่านพูดบอกว่าเออส่วนใหญ่ ที่มาเที่ยวที่เราส่วนใหญ่เป็นชาวจีนใช่ไหมเราประชาสัมพันธ์ไปจุดกลุ่มที่อื่น จากอเมริกาเออยูอะไรพวกนี้ เขาสนใจเข้ามาดู
ก็มีเรื่องการตลาดนะฮะอันนั้นก็เป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวที่เป็นชาวต่างชาติกลุ่มเราก็จะเป็น นักท่องเที่ยวชาวจีนเกาหลีใต้แล้วก็จีนไทเป
อืม
คำถามที่ท่านถามก็เป็นเรื่องที่ว่าเรามีการที่จะไปทำกลุ่มตลาดอื่นบ้างหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ก็เรามีโปรแกรมเราเป็นพันธมิตรเราเป็นสมาชิกของ member ของสมาคมการท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นภาคพื้นยุโรปเอเชียหรือว่าอเมริกาซึ่งหลังจากที่มันเป็นสถานการณ์โควิดแล้วนั้นกำลังที่จะ recover กลับมาเราก็พยายามที่จะทำโปรแกรมที่จะออกไปประชาสัมพันธ์ ในการตลาดต่างประเทศอยู่แล้วก็มีวิธีการช่องทางหนึ่งทางมอประชาสัมพันธ์เนี่ยเราใช้เทคโนโลยีนะ ในในเรื่องต่างๆที่มันจะดึงดูดนักท่องเที่ยวได้เดี๋ยวลองเล่าให้ฟังหน่อยว่ามียังไงบ้างก็จะเป็น
จริงครับ ตอนนี้ก็มุ่งไปในทางออนไลน์แล้วก็มีนะครับทางโซเชียล social network ถามว่าถึงกลุ่มไหมก็ถึง แต่ทางด้านการตลาดเราก็มีไปออกโรดโชว์ร่วมกับทางทททด้วยนะครับแต่ทางด้านการประชาสัมพันธ์ก็ตอนนี้เน้นเรื่องของออนไลน์โซเชียล
นะครับ
พวกสิงโตนี่เรามาจากไหนนะ ส่วนใหญ่
พี่หมอคะ
คุณหมอฮะ
เออเนี่ยเรา
เดิมที
ต้นต้นแรกเลย
ซื้อมาจากแอฟริกา
ครับ แล้วนักท่องเที่ยวบ้านเขาเนี่ยอยากจะเข้ามาดูผลงานของลูกสิงโตในบ้านเรามั้งหรือเปล่าครับ ในเมื่อเอาของบ้านเขามาด้วย มาอยู่ในไทยอย่างนี้อยากเข้าไปดู
หมายถึงว่า พอเราเอาเข้ามาเนี่ย มันนักท่องเที่ยวที่เป็นเจ้าของสิงโตเนี่ยเขาอยากจะมาดูหรือเปล่าว่าสิงโตที่เรามาจากเขามันเป็นยังไงอะไรอยากมาชมของเราไหม อันนี้ก็น่าจะเป็น น่าจะมีข้อข้อจำกัดในเรื่องของหลายๆอย่างเรื่องของ มันอยู่คนละทวีปนะอาจจะตรงนั้นแต่ว่านักท่องเที่ยวของเราเท่าที่ตัวเลขเป็นส่วนมากต่างชาติจะเป็นคนจีนแล้วก็ฝั่งยุโรปหรือนั่นก็เป็นจำนวนที่ลดหลั่นลงไปแล้วก็ของแอฟริกานี่ อาจารย์มีจำนวนน้อยมาก
ก็จะเป็นอเมริกาที่เข้ามาเป็นอันดับสามนะคะ อันดับสองก็ยังเป็นเอเชียของเราอยู่
แต่ส่วนมากสัตว์ของเราเนี่ยก็จะมาจากภาคพื้นแอฟริกาส่วนมากครับเพียงแต่ว่าก็อยู่ในกฎเกณฑ์ของราชการซื้อขายแลกเปลี่ยนสัตว์อะไรเงี้ยมี นำเข้าส่งออกกักกันตรวจโรคถูกต้องหมดนะครับครับ ขอบคุณมากครับท่านขอบคุณมากครับเดี๋ยวเราไปดูลิงกระรอกกันต่อครับ แล้วก็มา keeper มือใต้ขอ เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีเรามีอยู่ สัตว์อยู่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบกว่าชนิดนะฮะจำนวนณสิ้นเดือนพฤษภาก็จะเป็น หนึ่งพันสี่สิบสี่ ตัว ในจำนวนนี้สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมก็จะมีสมาชิกใหม่สองตัวก็ มาพร้อมเดียวกันกับลูกสิงโตขาวที่เรา ได้นำสื่อมวลชนไปดูแล้วก็มีข้อมูลที่จำเป็นสำหรับการที่จะไปเผยแพร่ เพื่อประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวของเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีของเชียงใหม่แล้วก็ของประเทศไทยเดี๋ยว zookeeper จะให้ข้อมูลอีกสักหน่อยว่าอะไรยังไงเกี่ยวกับข้อมูลของสัตว์แล้วก็การเกิดอะไรอย่างเงี้ยเชิญนะ
อ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เรียนผอ.แล้วก็คณะกรรมการทุกฝ่ายนะคะ แล้วก็ ผู้สื่อข่าวทุกท่านนะคะ ลิงกระรอกค่ะ จะมีสองคู่ค่ะที่ เกิด ตัวแรกก็คือตัวที่หนึ่งเกิดเมื่อวันที่ เจ็ดพฤษภาแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเพิ่งคลอดเมื่อวันที่สิบห้ามิถุนายนนี้ค่ะ ลิงกระรอกจะชอบอยู่เป็นฝูง แล้วชอบปีนป่ายต้นไม้ แล้วก็อาหารที่ชอบก็คือเป็นพวกอาหารหลักๆก็คือเป็นผลไม้ แล้วก็ หนอนหนอนนกอะค่ะ ลักษณะนิสัยก็จะชอบปีนป่าย แต่ว่า จะมีบางช่วงที่เหมือนทำตัวเหมือนเด็กเหมือน คนเราอย่างเงี้ยค่ะ แต่อาจจะ
ทำไมทำไมต้องเกาะอยู่บนหลังอย่างนั้นยังไงเป็นเป็นหมายถึงว่า เป็นแม่ของลูกคู่นั้นใช่ไหม
ลูก ใช่ค่ะ เป็นแม่ของลูกคู่นี้ แล้วก็ ซึ่งอายุของเขายังน้อยอยู่ ซึ่งไม่สามารถที่จะปีนป่ายได้เอง เกาะได้เอง ก็เลยต้องอยู่บนข้างหลังแม่ก่อน ถ้าสามารถดูแลตัวเองได้ หรือว่า ลิงกระรอก สามารถปีนป่ายหยิบอาหารกินได้เองก็เลยเอ่อจะทำให้ มาลงหลังจากของแม่ได้อะค่ะ แต่
แอม
ตัวเล็กมากอะ
เออ
ว่าอยู่บนมือได้
เออ อันไหนแล้ว zookeeper เราพี่หมอเขาเกิดปกติไหม
ทรงศักดิ์ พรหมเอี่ยม หัวหน้าศูนย์ข่าวภาคเหนือ News24 ชัยณรงค์ อนันทปัญญสุทธิ์รายงาน